มาตอบคำถาม FAQ เกี่ยวกับ Cycling Hub กันนะฮะ สืบเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้ครับที่โพสต์ไปว่าใครมีคำถามอะไรให้ถามทิ้งเอาไว้ในคลิป เราจะหยิบคำถามในคลิปมาตอบเป็นคำถามให้ฟังกันง่ายๆ แล้วก็รวมถึงที่มี inbox แล้วก็ที่มีคอมเมนต์มาในคลิปอื่นๆก่อนหน้านั้นด้วย รอบนี้ฮะคัดเฉพาะคำถามที่ว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับช่อง Cycling Hub Thailand ของเรามาตอบให้ฟังกันว่าใครที่ถามเข้ามามีคำถามอะไรบ้าง แล้วก็มาตอบกันไว้ในนี้ ดังนั้นเหมือนเดิมก็ใครที่ฟังคลิปนี้แล้วอยากจะคอมเมนต์อะไรข้างล่างนะฮะ คุยกันเกี่ยวกับตัวของ Cycling Hub Thailand นี่แหละ ก็ลองคอมเมนต์แนะนำติชมกันเข้ามาได้เลยครับผมคำถามข้อแรกฮะ Cycling Hub Thailand คืออะไรก็มีคนถามเข้ามานะครับผม จริงๆก็ต้องตอบว่าเริ่มต้นเนี่ยเราเป็นเว็บไซต์มาก่อนนะฮะ เริ่มต้นเป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Cycling Hub Thailand จุดกำเนิดมันเกิดมาจากการที่นิตยสารจักรยานฉบับหนึ่งครับผม ซึ่งเป็นหัวจากอังกฤษได้ปิดตัวลงไปเนื่องจากบริษัทแม่ได้ยกเลิกกิจการนี้นะฮะ ทีมงานทั้งหมดก็เลยขยับกันออกมาสร้างเป็นเว็บไซต์จักรยานของคนไทยชื่อว่า Cycling Hub Thailand นั่นเองครับผม โดยที่ตัวผมเองเนี่ยก็จะเป็นอดีตที่เคยเป็นบรรณาธิการคนสุดท้ายของนิตยสารเล่มนั้นนั่นเองฮะ ใครที่ทันนิตยสารเล่มนี้บ้างฉบับนี้บ้าง ลองกระซิบกันมาหน่อยฮะว่ามีใครที่ดูคลิปพวกนี้อยู่แล้วเป็นแฟนๆของนิตยสารของเรามาก่อนหน้านี้กันบ้างครับผมคำถามข้อที่สองคุ้นเสียงผมจังเลย ได้ยินกันในการบรรยาย Tour of Thailand ใช่ไหม ถูกต้องครับผม ก็ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจนะฮะที่ได้รับความไว้วางใจจากสมาคมกีฬาจักรยาน แล้วก็ทางช่องโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ให้เข้าไปบรรยายการแข่งขันจักรยาน Tour of Thailand และแกแล้วก็การแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยด้วย ก็ได้มีโอกาสบรรยายในปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ฮะ ก็ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจที่ ที่ต้องบอกว่าจริงๆใน ในส่วนตัวผมนะ ซึ่งเป็นเด็กคนหนึ่งที่เคยติดตามดูการแข่งจักรยาน Tour of Thailand ตั้งแต่อายุ สิบสอง สิบสาม ปีเนี่ย โตขึ้นมาได้มาเป็นคนบรรยายเองก็ถือว่าเป็นความภูมิใจมากๆฮะ ปีนี้ครับผม Tour of Thailand ที่กำลังจะเริ่มก็ผมไม่ได้เป็นผู้บรรยายแล้วนะฮะ ก็ให้เจ้าบาสฮะ ภุชงค์ซ้ายอุดมศิลป์ซึ่งประสบอุบัติเหตุแล้วก็มีอาการบาดเจ็บเข้าไปเป็นผู้บรรยายแทนก็หนึ่งก็คือเป็นโอกาสให้น้องได้เข้ามาในตรงนี้ด้วยครับผม แล้วก็เป็นรายได้และเป็นโอกาสที่น้องจะได้อยู่กับการแข่งขันจักรยานต่อไป แล้วก็ทางผมก็เขาเรียกว่าเต็มใจยินดีเลยฮะ ให้ที่นั่งตรงนี้บาสภุชงค์ให้กำลังใจเต็มที่อย่าลืมติดตามดูการแข่งขันนะฮะ แล้วก็เชียร์ให้กำลังใจบาสกันด้วยเพราะผมก็ติดตามเชียร์อย่างแน่นอนครับ คำถามต่อมาสำหรับคนที่อาจจะปั่นจักรยานรุ่นเก่าๆและหลายๆคนคาใจฮะ ใครที่เคยทันเว็บไซต์ ไทย เอ็ม ที บี ดอท คอม กันบ้างฮะ ถ้าใครที่ทันตอนนั้นแล้วคุ้นๆกันนะครับผมว่า ผมใช่ คนหนึ่งที่อยู่ในเว็บบอร์ดนั้นที่มักจะชอบเขียนเรื่องราวต่างๆ มีผู้คนที่ตามอ่านกันบ้าง นู่นนี่นั่นกับชื่อที่ใช้มาในเป็นเขาเรียกว่าเป็นนามแฝงที่อยู่ในเว็บบอร์ดว่าจิโร่ใช่ไหม ก็ตอบอีกว่า ใช่ครับผม ในยุคนั้นผมตั้งใจว่าผมจะเขียนหรือว่าจะตอบคำถามให้กับคนทุกๆคนเท่าที่ผมจะรู้และหาข้อมูลได้ เพราะว่ามันเริ่มจากการที่ผมหาข้อมูลจักรยานที่เป็นภาษาไทยหาได้ค่อนข้างยากฮะ ก็เลยคิดว่าถ้าเรามีอะไรก็แบ่งปันกันไป ผมไม่ได้คิดว่าผมเป็นคนที่รู้เยอะและเก่งที่สุดนะฮะ เพราะว่ามีคนที่รู้มากกว่าผมในทุกๆเรื่องในหลายๆเรื่องอย่างแน่นอน ผมไม่มีทางรู้เรื่องกีฬามากเท่าพี่ตั้มโค้ชตั้มวิสุทธิ์กสิยพัฒน์ ผมคงไม่รู้เรื่องหมอเรื่องของการแพทย์เท่ากับคุณหมอลูซิเฟอร์หมอกนกศักดิ์ของเราฮะ ผมคงไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ Engineering เกี่ยวกับจักรยานได้ดีเท่ากับพี่ๆหลายๆคนที่ ทำจักรยานขี่เองได้หรือประกอบจักรยานเองได้ทั้งคัน ผมก็ทำได้แค่งูปลาปลาเท่านั้นเอง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมีก็คือผมก็คงจะพยายามหาข้อมูลต่างๆมาตอบให้ทุกๆคนฟัง นั่นคือจุดกำเนิดแรกตั้งแต่เวลาบัดนั้นจนถึงผ่านมาเรื่อยๆฮะ ได้เปลี่ยนตัวเองไปเป็นนักเขียนของไทย เอ็ม ที บี อย่างเป็นทางการ เปลี่ยนตัวเองไปเป็นบรรณาธิการนิตยสาร แล้วก็จนถึงตอนนี้มาทำเป็น Cycling Hub Thailand ก็ยังคงทำด้วยความคิดแบบเดิมอยู่ฮะ ว่าถ้าเรามีอะไรที่เรารู้เราก็จะนำมาเล่าและนำมาบอกกล่าวกัน ถ้าอะไรที่เราไม่รู้เราจะไปหาข้อมูลมาเพื่อจะให้รู้ได้อย่างลึกแล้วก็เข้าใจง่ายที่สุด ต้องขอขอบคุณทุกๆผู้นำเข้า ขอขอบคุณทุกๆฝ่ายของวงการจักรยานจริงๆฮะ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำเข้าที่ทำให้ผมได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์และพูดคุยกับนักออกแบบวิศวกร ได้ส่งให้ผมไปทำงานร่วมกันกับ สื่อมวลชนจักรยานในต่างประเทศ แล้วก็แม้แต่สมาคมกีฬาจักรยานที่ให้ผมได้มีโอกาสเข้าไปมีส่วนร่วมในการอบรมผู้ตัดสินกับ ยู ซี ไอ ทั้งหมดนี้มันถูกสร้างมาให้ผมค่อยๆหาความรู้มาบอกเล่ากับทุกๆคนได้ แล้วก็จะพยายามเติม มากขึ้นต่อไปเรื่อยๆในอนาคตนั่นเองฮะ คำถามข้อสุดท้ายฮะ ผมเป็นนักแข่งจักรยานหรือไม่ คำตอบก็คือไม่ใช่ครับผม โดยพื้นฐานแล้วผมไม่ใช่คนที่เล่นกีฬาอะไรเลยนะฮะ ผมขี่จักรยานตั้งแต่อายุ สิบสอง สิบสาม ขวบนะฮะ เมื่อประมาณเกือบเกือบสามสิบปีที่แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ขี่จักรยานมาเรื่อยๆตลอดเวลา ขี่เริ่มต้นตั้งแต่เป็นการขี่ท่องเที่ยว ขี่เสือภูเขา ไปจนถึงการขี่เสือหมอบ การไปลงแข่งเสือภูเขาไปลงแข่งเสือหมอบโตขึ้นมาเริ่มเปลี่ยนรูปแบบการขี่ไปเรื่อยๆ และหันมาขี่เสือหมอบอย่างจริงจังมากขึ้น หลังจากนั้นหลายปีก็มีเงินก็เพิ่มพอจะซื้อจักรยานที่ดีๆขึ้นได้ ก็เริ่มขี่จักรยานไปแข่งขันสมัครเล่นบ้าง ก็บังเอิญโชคดีชมรมที่ผมขี่ด้วยมีพี่ๆที่เป็นอดีตทีมชาติอยู่ในชมรมเยอะ แล้วก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับอดีตทีมชาติรุ่นต่างๆฮะ ก็เลยเป็นความรู้ที่ทำให้เราได้สามารถเก็บมาและเราเอาไปใช้ในการแข่งขัน แข่งก็จริงๆก็แข่งสนุกๆครับผม เรียกกันว่าแข่งสมัครเล่นเลยก็ว่าได้ฮะ ไปแข่งรายการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรายการเล็กรายการใหญ่ตั้งแต่อบต.ไปจนถึงแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยไม่ได้หวังอะไรมากไปกว่าการลงไปร่วมสนุกในการแข่งขันเท่านั้นเอง เพราะสิ่งที่ผมชอบผมชอบกีฬาจักรยานฮะ ไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้คาดฝันว่าชีวิตผมจะกลายเป็นนักกีฬาจักรยาน และผมเชื่อมาโดยตลอดฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ได้มีโอกาสไปทำงานในสื่อจักรยาน ระดับสากลด้วยก็คือ เราไม่ได้ได้มีความจำเป็นที่จะต้องเป็นนักกีฬา เราไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องเป็น นักออกแบบจักรยานด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่สื่อจักรยานที่ดีและจะมีและจะเป็นได้ก็คือเราจะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องเหล่านั้น และเรารู้ฮะว่าเราจะต้องไปหาเนื้อหาอะไรมาเพื่อถ่ายทอดสื่อย้ำเลยนะฮะ สื่อทำหน้าที่เป็นแค่สะพานที่ส่งแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันเท่านั้นเอง ผมไม่ใช่เป็นผู้วิเศษที่รู้ทุกเรื่อง ดังนั้นเรื่องไหนที่ไม่รู้ผมก็จะต้องหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังเท่านั้นแหละครับ ง่ายมากเลยฮะ เอาแล้วนะฮะ นี่คือคำถามเกี่ยวกับ Cycling Hub Thailand ของเรา และน่าจะเป็นการตอบคำถามได้ว่าช่องนี้เปิดมาเพื่อทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นในช่องทาง YouTube และ Podcast ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าเว็บไซต์ของเราก็ตาม ทั้งหมดมันอยู่บนปรัชญาและบนพื้นฐานความคิดในการนำเสนอเรื่องราวแบบนี้นี่เอง ผมอยากจะให้ทุกๆครั้งที่เรามีเรื่องกรณีถกเถียงกันในคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube เป็นการถกเถียงคอมเมนต์ที่อยู่ในเชิงสร้างสรรค์ ใครมีข้อมูลวิชาการเอามาใส่เอาไว้ เพราะว่าทุกๆครั้งที่มีการถกเถียงกัน คนที่มาอ่านจะได้ประโยชน์เสมอ เพราะว่าความรู้มันไม่หยุดฮะ เรามาแบ่งปันแลกเปลี่ยน พบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับผม สำหรับ FAQ ครั้งต่อไป ตามมาเร็วๆนี้ฮะ กับเรื่องของสาระการปั่นและ FAQ เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่จะรวบรวมจากที่ทุกคนถามมาและตอบกันอย่าง อยู่ในคลิปเดียวแบบนี้ อย่าลืมนะฮะ ปั่นจักรยานให้สนุกสนานแล้วก็ปลอดภัยครับผม กลับมาพบกันใหม่ที่นี่ฮะ กดไลค์ กดติดตาม Subscribe และกระดิ่ง Follow กันเอาไว้ กลับมาพบกันครับผม สำหรับวันนี้ขอร่ำลากันไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ